สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ 16-31 มกราคมค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักธาตุไฟของคุณเป็นยังไงบ้าง 15 วันนะคะ เรามองว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟรู้สึกว่าตัวคุณเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณมองเห็นคุณค่าความเป็นไปในชีวิตของตัวเองเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออาจจะด้วยนะมองว่าธาตุไฟบางคน สำหรับ ถ้าจะให้บอกว่าบางคนอาจจะเจอรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะต้องบอกนิดนึงก่อนนี่คือเรื่องราวของ คนที่มีคู่มีประเด็นนะแต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย มันเป็นห่วงเวลานะคะที่หนึ่งเรามองว่าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามเก็บกดอารมณ์ตัวเองอะค่ะว่าไม่ให้รู้สึกนึกคิดถึงคนรักคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากพอละหรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากพอละคุณอยากเห็นค่าของตัวเองมากแล้วล่ะแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นด้วย นี่คืออารมณ์ของชาวไฟนะคะทั้งที่ในใจของคุณตอนนี้เรามองว่า ในใจหนึ่งคุณก็อยากรอคอยการกลับมาของเขาหรือคุณอยากกลับไปหาเขาแล้วแหละอยากเจอกันนั่นแหละค่ะนะคะแต่ทีนี้ว่าด้วยความที่หนึ่งอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็ทำได้แต่อย่างเดียวก็คือเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะแล้วก็พยายามเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนี่คืออารมณ์ของชาวไฟช่วงนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย บ่งบอกว่าชาวไฟตอนนี้บางคนก็ห่างเหินจากคู่ด้วยแล้วนะ แต่เชื่อว่าชาวไฟตอนนี้คุณเหมือนกับว่าคุณพยายามจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยอะค่ะจัดการบริหารตัวเองสมัยนะคะ มีความเข้มแข็งมากขึ้นในมากขึ้นค่ะในสภาพจิตใจนะเดี๋ยวมาดูค่ะแล้วเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาหนีปัญหาไปซะดื้อๆเลยไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยค่ะนะคะแล้วตอนนี้กลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองนั่นแหละอาจจะเป็นฝ่ายรู้สึกว่าเสียดายเวลาเสียดายเหตุการณ์เสียดายความสัมพันธ์นะคะ แต่เขารู้ตัวปัจจุบันเขารู้ตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่น่าจะกลับมาดังเดิมได้นะคะอาจจะเป็นเพราะเขาก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งว่า เรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็น ชาวไฟเป็นผู้กระทำก็ได้นะคะว่าก่อนหน้านี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้คือไม่รู้จักเขาเรียกว่าไม่จริงใจแล้วก็ไม่จริงจังในความรักแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือหนึ่งไม่ยอมผูกมัดในเรื่องราวของความรักทำให้ การที่ว่าจะกลับมาเคลียร์ใจหรือ เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยมันดูยากแล้วดูความเป็นไปได้เนี่ยมันน้อยเนี่ยมันขึ้นมาให้นะคะว่ามันน้อย คนหนึ่งจริงใจค่ะอีกคนหนึ่งไม่จริงใจนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความห่างเหินตรงนี้มันลิบหลี่เต็มทนที่ว่าจะกลับมาจูนกันติดดังเดิม 100% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เลยอาจจะเป็นเพราะเขานั่นแหละค่ะนะคะคือเป็นฝ่ายทิ้งปัญหาไปซะดื้อๆไม่ยอมเคลียร์ใจกันด้วยตรงนี้ อยากจะมีอิสระกับตัวเองอ่ะมันบอกมาแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะอยากจะมีอิสระกับตัวเองไม่อยากจะผูกมัดไม่อยากจะอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนกับว่า เขาช่วย เรียกว่ายังไงดีเขาชั่งใจตัวเองแล้วล่ะใช้ความคิดพิจารณาหรือแม้แต่กระทั่งว่า ใช้เซนส์ของตัวเองนั่นแหละนะคะใช้จิตเขาเรียกว่าใช้จิตวิญญาณของตัวเองเซนส์ของตัวเองความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะคะคือคิดได้แล้วว่า เสียดายเนอะเสียดายวันเวลาเก่าๆที่ผ่านมาเนอะอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาไม่อยากจะผูกมัดเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาที่ต้องตามแก้ไขกันมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ใจกันมีปัญหามีอุปสรรคนานานับประการมันก็เลยทำให้แบบว่าพอเถอะแค่นี้เถอะดีกว่าอะไรประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของเขาปัจจุบันนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มมาดูความในใจของชาวไฟค่ะ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะคะ เรื่องราวของชาวไฟมาดูกันนะว่ายทำไมไพ่เปียกหนึ่ง สักครู่นะคะไพ่เปียกได้ไง มาดูความในใจของชาวไฟบ้างว่าจะเป็นยังไงค่ะ ในใจของคุณคุณก็ยังคงรักละค่ะนะคะยังคงรักแล้วก็ยังคงหวงแหนเขาเหลือเกินยังคงคิดว่าเขายังไงก็คือคนที่คุณรักหนึ่งเดียวในหัวใจด้วยนะคะตรงนี้ที่เห็นแต่มันเหมือนว่าคุณรู้อยู่เต็มอกอะนะคะว่าหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้อาจจะเป็นคนพลิกลิ้นเก่งนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณ พยายามอดทนแล้วก็อดกลั้นนะคะนี่มันเป็นอะไรที่บางคนเรามองว่าชาวไฟบางคนอาจจะไปรับรู้มาโดยบังเอิญหรือคุณรู้ด้วยจิตใจของตัวเองอะนะคะว่าหนึ่งเขาอยู่กับคุณเนี่ยลักษณะหนึ่งเขาเอาความสุขของตัวเองเป็นหลักนะแล้วก็เจ้าชู้ด้วยแล้วก็พลิกลิ้นเก่งด้วยนานานับประการเลยค่ะนะคะกับคนรักของคุณเนี่ยคือครบรสเลยนะคะตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสมควรต้องยืนหยัดด้วยตัวเองแล้วคุณสมควรที่จะต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วนี่คือความในใจของคุณแต่ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นยังไงเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้ปล่อยวางอะค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าอยากจะสร้างอนาคตร่วมกันมาน่ะ นะคะมันก็เลยหรือแม้แต่กระทั่งว่าไม่ใช่คุณกับเขาเป็นคุณฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้ที่คุณอ่ะจริงจังแล้วล่ะคุณอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกันกับเขาแล้วล่ะแต่ทีนี้น่ะด้วยความที่ว่ามันเหนื่อยแล้วไงมันไปต่อไม่มันเหนื่อยมากพอแล้วอะค่ะนะคะเรามองว่ามันเหนื่อยมากพอละเพราะว่า มันเหมือนคุณรู้แล้วอะว่าใจคุณอะ ไม่สามารถจะผูกมัดใจเขาได้นะคะเพราะเขาเป็นคนที่ว่าเรามองว่าหนึ่งไม่หยุดอยู่ที่คุณแน่ๆคือไม่ เขาเรียกว่า ไม่อยากมีการผูกมัดนะอยากมีอิสระให้กับชีวิตของตัวเองอะค่ะนะคะทำได้แต่เพียงรักเขาอยู่ในใจเก็บเขาไว้ในใจเท่านั้นเองไม่ได้ปล่อยเขาไปไหนเลยในใจคุณน่ะ แต่ขออย่างเดียวว่าขอให้ตัวเองมีชีวิตเข้มแข็งนะต่อให้ตัวเองอะ ขึ้นมาหลายรอบจังเลย ต่อให้ตัวเองมีชีวิตเข้มแข็งต่อให้ตัวเองคือผ่านพ้นช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้เถอะไม่อยากจะนึกถึงเขาอีกแล้วอ่ะมันเหนื่อยมามากพอแล้วจริงๆค่ะนี่คืออารมณ์ความรู้สึก ของชาวไฟนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะทุกสิ่งอย่างเลยคุณแบ่งรับแบ่งสู้มาตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณกับเขาเนี่ยคุณพยายามทุกวิถีทางอ่ะเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันล้มคลืนลงมาค่ะมันพังทลายลงมานะคะนี่คือชาวไฟนะอารมณ์ในใจของคุณนะคะเมษสิงห์ธนูเดี๋ยวมาดูค่ะ ความในใจของเขาบ้างจะสื่ออะไรให้เขารับรู้ จะสื่ออะไรให้คุณรับรู้ค่ะ เข้มแข็งค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาก็เข้มแข็งเช่นกันเขาว่าในใจเขาก็คิดถึงคุณน่ะแต่อีกใจอีกข้างหนึ่งเขาต้องเข้มแข็งนะคะเพื่อหนึ่งเพื่อตัวเองด้วยแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้ต่อให้ห่างเหินกันเรามองว่าห่างเหิน เขาก็เริ่มอยู่ได้เริ่มปรับสภาพความเป็นอยู่ชีวิตเขาได้แล้วเขาก็พยายามปรับด้วยนะคะถึงแม้ใจเขาจะรักคุณยังไงก็ตามที ความรักตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นว่าความรักอย่างเดียวมันเป็นความรักแล้วก็มันเหมือนกับเป็นความเสน่หาซึ่งกันและกันด้วยนะคะใจเหรอถ้าจะมองว่าอยากกลับมาหาคุณเหรอ เรามองว่าไม่ใช่ค่ะนะคะเรามองว่าไม่ใช่เรามองว่าเขาเนี่ย มอง มีโฟกัสของตัวเองมากกว่านะคะคือมองอนาคตมองความสุขตัวเองมองความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองนะคะแล้วก็พยายามทำตัวตรงนี้ให้ปรับสภาพความเป็นอยู่กับตัวเองในปัจจุบันอ่ะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ แต่ในห่วงในใจลึกๆลึกๆอ่ะก็น่าจะพูดได้ว่า ถ้าความรักที่เขามีมอบให้คุณมีไหมเรามองว่ามีเรามองว่า อย่างน้อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะบอกเขาก็บอกว่า ก็สำหรับคุณคงไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ณปัจจุบันนะอันนี้นะคะคือความในใจที่เขาอยากบอกให้ ความเพียบพร้อมความเต็มเปี่ยมความอะไรก็แล้วแต่คือคุณก็คงอยู่ในใจเขานั่นแหละแต่เนื่องด้วยว่าตรงนี้มันมีเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง เป็นความรักที่บ่งบอกว่า หนึ่งอาจจะเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกเรื่องของครอบครัวเข้ามาแทรกเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาแทรกได้ทั้งนั้นเลยค่ะหรือแม้แต่ครั้งมือที่3นะคะเขาหวังอย่างเดียวค่ะว่าเขาพยายามผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะให้ลืมคุณให้ได้แล้วก็มองอนาคตมองจุดโฟกัสเพื่อของเขาเองเช่นกัน ชัดเจนแล้วค่ะนะคะเขามองหาความสุขให้กับตัวเองจริงๆค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือ1อิสรภาพ2เขาเรียกว่าต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะนี่คือความในใจของเขานะเดี๋ยวมาดู แนวโน้ม15วันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างชาวไฟ บางคนอาจจะเจอรักครั้งใหม่ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นน่ะ บอกนิดนึง ทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะชาวไฟเราเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะคะคุณพยายามนิ่งที่สุดอะพยายามไม่อยากจะสนใจแล้วก็ไม่อยากจะโฟกัสเรื่องราวตรงนี้แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วจริงๆนะคะคุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเหมือนกับว่า อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นดังเดิมละนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณ แล้วเราก็เชื่อว่ามันเหมือนกับว่าคุณอยากหาความสุขคุณบอกว่าคุณรอความสุขวันข้างหน้าดีกว่านี่ค่ะนะคะเรามองเห็นว่าคุณมองอนาคตเพื่อตัวเองจริงๆมองความสุขเพื่อตัวเองจริงๆแล้วอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยตรงนี้ เปิดโอกาสมองหาความสุขให้กับตัวเองแล้วเปิดโอกาสคุณบอกว่าคุณน่ะเข้มแข็งขึ้นค่ะนะคะและคุณก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยมีคนอื่นลองเข้า มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยมีคนอื่นที่ว่าเอ้ย จะขอสักครั้งหนึ่งที่ว่าจะมีความรักเข้ามาก็ขอมามอบมาเติมเต็มความสุขให้คุณดีกว่านะคะโดยที่คุณอาจจะพยายามไม่สนใจเรื่องราวของเขาเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรอะไรก็ตามมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ชัดเจนตรงที่ว่าหนึ่งคุณถ้าจะบอกว่าคุณมีความตั้งใจมีความมั่นคงในระดับหนึ่งกับเขาอะเราก็มองเห็นว่าคุณมีแหละแต่ทีนี้ว่า มันกลับกลายเป็นว่า คุณต้องยอมตัดใจอะเท่านั้นเองนะคะนี่คือความในใจของชาวไฟนะคุณตัดไฟคุณพยายามตัดใจจริงๆค่ะพยายามไม่คิดถึงจริงๆค่ะพยายามโฟกัสเรื่องความสุขของตัวเองน่ะ อยากมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับชีวิตของตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าวพยายามนิ่งจริงๆ พยายามนิ่งยังไงก็ ไม่แต่ก็ไม่ลืมนะไม่ใช่ว่าลืมนะคะเรามองว่าคุณก็ไม่ลืมแหละแต่คุณนิ่งเท่าที่สุดเท่าที่นิ่งได้อะเหมือนกับคุณกำลังฝืนจิตใจของตัวเองอะค่ะว่าขอให้ลืมเขาเถอะขอให้ลืมเขาเถอะประมาณนี้อีกอย่างหนึ่ง การที่เขาเป็นฝ่ายเทคุณไปหรือเป็นฝ่ายหนีปัญหาไปซะดื้อๆโดยไม่ได้หันมาเคลียร์อะไรกับคุณหรือ กับ อาจจะเป็นกลับเป็นเขาเรียกว่า ทำให้คุณเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นคุณเอาจุดเนี้ยนะคะจากจุดด้อยตรงเนี้ยมันเป็นจุดแข็งในตัวคุณที่ว่าอ๋อเขาทำคุณแบบนี้นะขอให้คุณมองเห็นค่าของตัวเองบ้างนะฉันจะเห็นค่าฉันจะเห็นว่าตัวเองมีค่ามากเพียงพอแล้วล่ะที่ฉันจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองมีความสุขเหมือนคนอื่นเหมือนใครเขาได้อะไรแบบนี้ด้วยจ้ะมาดูกันนะสองใบเลย ว้าว ตัวคุณก็เช่นกันค่ะ เขาบอกว่าต่อให้เขาทิ้งปัญหาคุณไปแบบนี้คุณก็จะไม่เคลียร์ปัญหาแล้วล่ะนะคะ มันเป็นไปในลักษณะที่ว่าหนึ่งคุณบอกว่าต่อไปนี้นะ ฉันอยากได้คู่จริงๆฉันอยากได้คู่ที่เป็นคู่ครองฉันอยากได้คู่ที่ว่าไม่เหลาะแหละ ไม่ใช่ว่าคุยกันแล้วก็ไม่มีการผูกมัดใดๆนะคะเสียเวลาเปล่าสำหรับคุณนี่คือความรู้สึกนึกคิดของแล้วก็แนวโน้มนะคะของชาวไฟค่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มฝั่งเขาค่ะ แต่ถ้าเราบอกว่า ถ้าชาวไฟเข้มแข็งได้แบบเนี้ย เราก็มองว่ามันก็ดีนะอย่างน้อยๆมันก็บรรเทาความรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าความเจ็บช้ำอะไรประมาณนี้ไปได้ระดับหนึ่งด้วยอ่ะเพราะไฟจริงๆแล้วก็น่าจะมีเรื่องราว ไม่เบาทีเดียวที่ผ่านมานะคะมาดูฝั่งเขาบ้าง จริงๆแล้ว มันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เอาตรงๆมันเหมือนกับว่าคุณอะโอเคที่สุดสำหรับเขาละ ในใจนะคะไม่ว่าเรื่องความเพียบพร้อมทั้งส่วนทั้งแบบไหนก็ตามนะคะ แต่ทีนี้ว่าเขาบอกว่าเขายอมเลือกที่จะว่าจะจบดีกว่า ขอให้ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันเหมือนกับว่าเขาเจ็บคนเจ็บก็แล้วกันอะไรประมาณนี้เขายอมเจ็บยอมปล่อยคุณไปอะค่ะ อาจจะเป็นว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นเพราะการกระทำของเขาก็เป็นไปได้ที่ทำให้คุณเจ็บด้วย เขาก็เจ็บด้วยเช่นกันนะคะ เป็นฝ่ายเขาเองนั่นแหละที่หนึ่งเทคุณไปไม่เหลียวแลเลยมันขึ้นมาว่าเทไปไม่เหลียวแลเลยนะ มันก็เลยทำให้เขารู้ตัวเองแล้วล่ะด้วยสัญชาตญาณบอกแล้วล่ะว่าเรื่องตรงนี้มันคือหนึ่ง มันจบจริงๆมันไม่มีการกู่กลับได้เลยแต่ถึงยังไงเขาก็มีคุณไว้ในใจเท่านั้นเอง เขามีคุณไว้ในใจไม่พอค่ะ มันบ่งบอกด้วยว่าวันข้างหน้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่า วิถีชีวิตของเขาจะเป็นยังไงแต่เขาก็ขอเป็นคนที่หนึ่ง พร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะคือเขาบอกว่า เขาขอความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานก็พอละตอนนี้นะคะ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอ่ะเขารู้ตัวเนี่ย ว่าเขามีเรื่องปิดบังโกหกคุณด้วยหลอกคุณด้วย แถมแอบนอกลู่นอกทางด้วยนี่แหละค่ะนะคะเขาก็เลยอาจจะรู้ว่าทำให้คุณโกรธทำให้คุณแบบว่า อดทนไม่ไหว รู้ทั้งรู้ค่ะนะคะแล้วเขาก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรพยายามหลุดแล้วจริงๆอ่ะ พยายามหลุดเช่นกัน เหนื่อยค่ะเขาก็พอแล้วเช่นกันค่ะนะคะเขาก็เหนื่อยไม่เบาแหละ ขอดูหน่อยค่ะขอดูว่าคืออะไร ว้าว แต่ทำไมเขาบ่งบอกมานะ ว่า มันเหมือนกับว่าพอถึงเวลาที่สูญเสียคุณไปเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเขามารู้ใจตัวเองอะว่าใจเขามีคุณจริงๆใจเขาอยากได้คุณเป็นคู่จริงๆนี่คือหลังจากที่เขาสูญเสียไปละหลังจากที่เขาเป็นฝ่ายเทคุณไปละหลังจากที่มารับรู้เมื่อสายไปแล้วนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะสรุปอะไรให้นะคะ รู้ตัวเมื่อสาย รู้ตัวเมื่อสายไปแล้วล่ะเพราะว่าคุณก็อยากจะได้ความสุขให้กับตัวเองแล้วอ่ะเหนื่อยมามากพอแล้วด้วยค่ะชาวไฟเดี๋ยวมาดูว่าสรุปอะไรให้ชาวไฟนะคะ คุณบ่งบอกว่าคุณอยากให้โอกาสกับตัวเองค่ะให้มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะอยากมีคู่ที่ดีคู่ที่ลงเอยและคู่ที่รักกันยั่งยืนคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนี่คืออารมณ์ความนึกคิดของชาวไฟตอนนี้นะนี่คือความหวังของคุณจริงๆค่ะ ถึงแม้แล้วอีกอย่างก็มันหมายถึงว่าหนึ่ง เขาบอกว่าตัวคุณน่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณพยายาม ทำตัวเองอ่ะให้มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งด้วยไม่ว่าเรื่องงานมั่นคงด้วยเรื่องการเงินที่มั่นคงด้วยนะคะแล้วเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณพยายามจะบริหารจัดการชีวิตของตัวเองอะค่ะเพื่อต้อนรับโอกาสใหม่ให้กับตัวเองด้วยนี่คือบทสรุปของชาวไฟนะถึงแม้บางห้วงบางอารมณ์เราเห็นว่าชาวไฟใจของคุณน่ะคงยังลืมเขาไม่สนิทหรอกคงยังแอบส่องเขาอยู่บ้างนะคะเรามองเห็นว่าชาวไฟแอบส่องเขานะอยากรู้เรื่องราวของเขา หรือแม้แต่กระทั่งว่า ขอข่าวคราวเขาก็ยังดีต่อให้คุณบอกคุณไม่ได้ส่องคุณบอกว่าขอข่าวคราวเขาก็ยังดีแต่ใจนึงคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วอ่ะกับสิ่งใหม่ๆนะคะกับความสุขครั้งใหม่คุณแค่ว่า ขอเท่านั้นเองขอมีความรักที่จริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ความรักที่มั่นคงยั่งยืนด้วยนะคะความรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันไม่ใช่ความรักแบบว่า หลอกๆความรักแบบหลอกลวงความรักแบบที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวของคนที่ว่ามีประเด็นหรือมีคู่นะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ คนโสดของชาวไฟบ้างว่าจะเจอ คู่ใหม่บ้างไหม ชาวเมษสิงห์ธนูจะเจอคนใหม่บ้างไหมคะมาดูนะคะ คนโสดแอบน้อยใจอะไรตัวเองก็ไม่ทราบนะเรามองว่าเหมือนกับว่าบางห้วงบางอารมณ์คุณน้อยใจในแบบว่า ทำไมว่า เรื่องของความรักทำไมคุณแบบว่าไม่เป็นอย่างคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้ค่ะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้คุณเกิดทิฐิในตัวเองด้วยแล้วมันเหมือนกับว่า มันหนักเกินไปแล้วอะจริงๆมันหนักเกินไปสำหรับชีวิตคุณแล้วที่คุณจะต้องมานั่งเจอเรื่องราวแบบนี้นะคะเรื่องผิดหวังความรักเรื่องความรักที่มันไม่ชัดเจนหรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องความรักที่ว่าคุณบอกว่ามันไม่มีความยุติธรรมสำหรับคุณเลยอะในเรื่องราวของความรักนี่คือเรามองเห็นความอารมณ์น้อยใจในตัวเองนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าชาวไฟคุณเริ่มมองเห็นคุณค่า ชีวิตของตัวเองแล้วนะอยากเจอคู่รักจริงๆแล้วค่ะนะคะถึงแม้ว่าบางครั้ง คุณมีทิฐิอ่ะบางครั้งคุณมีความรู้สึกที่ว่า ความรู้สึกในแง่ลบในเรื่องของความรักแล้วอะค่ะนะคะแต่คุณก็ยังมองหาความรักครั้งใหม่นะที่เรามองเห็นแบบนี้นะคะ อยากรอคอยความรักครั้งใหม่เช่นกันค่ะคุณบอกว่าอนาคตก็ขอให้ก็ถ้าจะมีรักสักครั้งหนึ่งก็ขอให้เจอรักที่ดีบ้างเถอะอะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกหรือความคิดของชาวไฟขอดูหน่อยนะคะ โอเค ความคิดคุณติดลบเพราะว่าเขาบอกว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวแบบที่ว่า คุณเหนื่อยนะคะคุณเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องความสัมพันธ์เหนื่อยเป็นฝ่ายดูแลเหนื่อยเป็นฝ่าย support เหนื่อยเป็นฝ่ายแบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามมันก็คือคุณมันก็คือคุณทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยด้วยแล้วก็มองความรักในแง่ลบด้วยบางห้วงบางอารมณ์นะคะบางห้วงบางอารมณ์บางเวลาที่คุณท้อบางเวลาที่คุณน้อยใจมันเหมือนกับว่าน้อยใจในวาสนาของตัวเองนั่นแหละค่ะในเรื่องราวของความรักแต่เขาบอกมาแต่เขาก็บอกว่าตัวคุณน่ะเดี๋ยวคุณก็จะพยายามนะคะพยายามมองเห็นตัวเองมองเข้มแข็งแล้วก็มองเห็นคุณค่าจิตใจของตัวเองนะคะคุณก็แค่รอคอยรักครั้งใหม่ด้วยนี่คือโอกาสของชาวโสดชาวไฟนะเดี๋ยวมาดูนะคะ แต่ในอีกนัยยะหนึ่งชาวไฟ มันเหมือนกับว่า ทำไมรู้สึกว่า ถ้าคุณรอรักครั้งเก่าละมันนานเกินไปละมันพอละมันเหนื่อยที่จะรอละอันนั้นก็มีสิทธิ์ด้วยนะคะมีสิทธิ์ที่ว่าทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมองเรื่องราวของความรักในทางแง่ลบด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มีอคติในเรื่องของความรักด้วยเช่นกันค่ะนะคะ มาดูนะคะ มีรักครั้งใหม่เข้ามาไหม คุณอยากปฏิวัติหัวใจของตัวเองอ่ะเขาบอกมาแบบนี้นะคะคุณอยากกลายเป็นคนที่ว่า ขอให้เรื่องราวครั้งเดิมๆอ่ะหรือขอให้สภาพจิตใจของคุณตอนเนี้ย มันตายไปเลยอะค่ะนะคะมันตายไปเลยแล้วกลายเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นคนใหม่ที่มีโอกาสเรื่องราวของความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ ทั้งที่ใจของคุณยังนึกถึงความรักในอดีตเลยอะค่ะนึกถึงความสุขแต่หนหลังเวลา มีกิจกรรมร่วมกันนะคะนี่คือความรู้สึกนึกคิดของคุณทำให้คุณมีอคติในเรื่องราวของความรักแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาฟ้องมาว่าชาวไฟคะคุณไม่ต้องมีอคติแล้วคุณก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจหรอกค่ะในเรื่องราวของความรักนะคะเพราะว่าถ้าชีวิตของคนเราถ้าไม่เจออะไร เขาบอกว่าถ้าชีวิตของคนเราถ้าไม่เจออะไรที่มันเจ็บปวดเราก็จะไม่มีวันเข้มแข็งนะคะเราก็จะไม่มีวัน เรียนรู้ในเรื่องราวของความรักว่าเป็นยังไงนี่คือเขาบอกมาแบบนี้นะ แต่ตัวคุณอะ เหมือนกับว่าคุณเรียนรู้อะแต่เรียนรู้แล้วชีวิตแล้วหัวใจของคุณท้อไปเลยอะค่ะ พอความท้อคุณกลับกลายเป็น เขาเรียกว่ากลับกลายเป็นอคติในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่เขาอยากจะเตือนคุณมากๆค่ะว่าคนเรามันก็ต้องเจอเรื่องราวมีความทุกข์ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละแล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนหนึ่งในนั้นก็ได้ที่ว่าคุณมีความทุกข์นะคะ ทุกข์เยอะด้วยทุกข์ที่ขนาดที่ว่า ตัวเองแบบ หาทางออกไม่ได้จริงๆในชีวิตอะ แล้วทีนี้เขาก็อยากจะเตือนจริงๆว่าคนเรามันก็ต้องย่อมทุกข์แหละ ถ้าไม่ผ่านความทุกข์เอาซะเลยเราก็จะไม่รู้ว่าความเข้มแข็งนะคะมันอยู่ที่ไหน ว้าว โอเค นี่คือชาวไฟจริงๆค่ะนะคะ เวลาคุณทุกข์คุณก็ทุกข์จริงๆเวลาคุณมีอคติคุณก็อคติจริงๆมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณเจ็บอะเจ็บปวดเพราะว่าหนึ่งคุณโดน อดีตคู่ของคุณ ถ้าจะบอกว่า ความที่คุณเจ็บปวดอ่ะมันไม่ใช่ใครทำคุณเลยคือคนที่คุณรักมากมานี่แหละทำคุณนะคะทำให้คุณมีอคติในเรื่องราวของความรักด้วยแล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีแล้วอ่ะ ต่อให้เขาหักหลังคุณยังไงต่อให้เขาโกหกหลอกลวงคุณยังไงต่อให้เขาเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปยังไงเนี่ยทำไมเรามองเห็นว่า คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าตรงนั้นน่ะเหตุการณ์เกิดจากเขาคนเดียวนะคะแต่คุณก็ยังคงคิดถึงเขานะคะแล้วมันกลับกลายเป็นว่า ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ คืออะไร โอเค ชัดเจนแล้วว่าชัดเจนว่า ตอนนี้ <coughs> เขาแค่อยากจะเตือนคุณนะคะ ว่า ต่อให้เราเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาก็ตามนะคะขอแค่เอาเรื่องร้ายๆตรงนั้นน่ะ มาเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นบทเรียนนะคะมาเป็นประสบการณ์แต่อย่าเอาเรื่องตรงนั้นมาปิดกั้นกำแพงหัวใจของคุณนี่คือเขาแนะนำคุณมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็เห็นว่าช่วงเวลานี้ชาวไฟคุณปิดกั้นหัวใจของตัวเองจริงๆค่ะ มีใครใหม่เข้ามาไหมคะ คุณเสียอกเสียใจกับใครอะคะ ธาตุดิน ธาตุดินธาตุลม ที่ทำให้คุณเสียใจ ยังไม่ลืมเขาด้วยอะคุณอะเรามองว่าคุณยังไม่ลืมเขาอะ คุณอคติเรื่องความรักครั้งใหม่ก็จริงคุณไม่เปิดหัวใจให้ใครก็จริงแต่เรายังเห็นว่าคุณอ่ะก็ยังรอคอยข่าวคราวของเขาอยู่เลยค่ะขอแค่ว่าโอกาสมีโอกาสสักครั้งหนึ่งไหมที่เขาจะส่งข่าวมาติดต่อพูดคุยกับคุณมานี่คืออารมณ์ของคนโสดนะคะ ต่อให้อนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าคุณก็ยังคงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ยังคงยอมที่จะเจ็บอย่างเงี้ยยอมที่จะปิดกั้นหัวใจของตัวเองอย่างนี้นะคะนี่เขาบอกคุณมาแบบนี้ทั้งที่หนึ่ง เขาบอกว่าโอกาสของคุณอ่ะมันมีทางเลือกใหม่อยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณเลิกปิดกั้นหัวใจของตัวเองเลิกน้อยเนื้อต่ำใจเลิกเขาเรียกอะไรเลิกคิดถึง ในสิ่งที่เขาเรียกว่าในสิ่งที่มันไม่สามารถจะกลับมาเป็นจริงได้แล้วนะคะนี่เขาเตือนคุณจริงๆค่ะนะคะแต่เราก็อยากจะบอกเหมือนกันค่ะคนเราถ้าไม่เจอคนเราอ่ะทุกคนนะคะถ้าคนไหนไม่เจอเรื่องอะไรที่ว่า เสียใจอันนั้นก็โชคดีไปแต่ถ้าใครเจอเรื่องราวที่ผ่านการเรื่องผ่านเรื่องราวเสียใจมาผ่านเรื่องราวที่ล้มเหลวในเรื่องของความรักมาเนี่ยเขาก็แค่ว่า คุณลองใช้เรื่องตรงนั้นน่ะ เป็นวัคซีนให้กับตัวเองดีไหมเป็นประสบการณ์ให้กับชีวิตตัวเองดีไหมแต่อย่าเอาตรงนั้นเป็นสรณะมาปิดกั้นกำแพงหัวใจของตัวเองที่จะใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเขาแนะนำชาวไฟมาแบบนี้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ของชาวไฟก็น่าจะมีเพียงเท่านี้จริงๆค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ